ครับสวัสดีครับผมบังดลดลมนักเจจากเว็บไซต์เกษตรทำกินนะวันนี้ได้มีโอกาสมาลุยดงคีเปลนะ นี่นะด้านหลังผมนี่ คีเปลทั้งนั้นเลยนะนี่นะนี่ เป็นสวนคีเปลของพี่แดงนะพี่แดงคุณอภิชาติ ช้างจันทร์นะที่ท่าอิฐอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีทั้งดงเลยนะนี่ มีแต่คีเปล โอ้โหวันนี้โชคดีนะ คีเปลนี่ก็เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งว่ากันว่าในอดีตนั้น ระดับราชินีในราชวงศ์ใช้เสวยให้ร่างกายเราเนี่ย มีความกลิ่นหอมก็อย่างว่านะสมัยก่อนเนี่ยไม่มี เครื่องสำอางดีๆ เพราะไม่มีเครื่องสำอางขึ้นมาก็จะหาผลไม้คีเปลนี่นะถ้ารับประทานติดต่อกันอาทิตย์หนึ่งนะพี่แดงเล่าสู่กันฟังเมื่อกี้ว่ากลิ่นนี่จะหอมแบบ เปรียบเทียบไม่ได้มันหอมแบบละมุนแบบธรรมชาติจริงๆนะโอ้โหวันนี้โชคดีนะฮะโชคดีจริงๆที่ได้ไปเจอคีเปลกันมาออกลูกนะฮะ นี่ครับดงคีเปลนะนู่นพี่นู่นงอขาวๆนู่นนะ พี่แดงนะเนี่ยเจ้าของเลยนะฮะดูแอบอยู่ซ่อนอยู่ในปากคีเปลนะ โอ้โหดีมากวันนี้ประทับใจมากๆฮะไม่เห็นนี่ต้นคีเปลต้นนี้นะไม่ใหญ่เท่าไหร่นี่ฮะนี่ดูที่ ต้นลงกระถางมาประมาณ6 ปีแล้วนะ มีลูก นี่นะ นี่ออกลูกแล้ว ต้นแค่6 ปีเองนะตามหลักจริงๆเขาบอกว่าคีเปลนี่8 ปีจะออกลูกแต่นี่นะ6 ปีออกลูกโอ้นี่อีกนะ โอ้โหลูกมีค่าขนาดไหนคิดดูนะเนี่ย ต้องใส่ในตะกร้านี่ฮะ นี่ไม่ใช่ตะกร้าฮะเขาไปกันกรงไว้กลัวกระรอกหรืออะไรนี่นะนี่นะ นี่ลูกขนาดนี้พี่แดงลูกขนาดนี้เขาขายลูกเท่าไหร่ครับพี่แดง
ยังแล้วขายกิโลละ5,000ครับ
โอ้ กิโลละ5,000นะนี่นะคีเปล กิโลละ5,000ถ้าเรากินวันหนึ่งวันละลูกนะฮะใช่ไหมฮะพี่แดง
สัก3 ลูกอ่ะก็จะดีไวหน่อย
โอ้โห วันนึงแล้วลูกนึงกี่ลูกต่อกิโลเนี่ย
ก็มันจะมีอยู่3ไซส์อ่ะมี5 ลูกแล้วก็8 ลูก13 ลูก
มี5 ลูก เท่ากับลูกละพันนะเนี่ย โอ้โห ไม่กินดีกว่าเอาไปเพาะดีกว่านะถ้าเอาเพาะเข้ามานี่เราจะได้ต้นคีเปล นี่นะ โอ้โห ไม้มงคลหายากจริงๆนะ นี่นะเคยได้แต่อ่านฮะผมนี่ก็เขียนสมัยก่อนก็เขียนเรื่องต้นไม้สมุนไพรเยอะในคอลัมน์ของ ไม้ดีมีประโยชน์ในคมชัดลึกนะ แต่วันนี้มีโอกาสครั้งแรกในชีวิตที่ไปเจอต้นคีเปลที่มีลูกออกมาอย่างนี้นะโอ้โหขอบคุณพี่แดงมากนะพี่แดงโอ้โหนู่นโน่นฮะกุลีกุจออยู่กับต้นในนี้นะทั้งหมดหนึ่งงานนะแต่ว่ามีต้นคีเปลเป็นหมื่นเอาง่ายๆขายอย่างถูกๆต้นละ 5,000 บาทคิดดูนะพี่แดงมีทรัพย์สินต้นคีเปลเท่าไหร่คำนวณดูเองกันแล้วกันนะครับ นี่ก็คือ กล้าพันฮะขายต้นละขนาดนี้นะก็ประมาณ 2,000 บาทนะ นู่นพี่แดงอยู่นู่นนะ อีกยอดสั่งเยอะไหมพี่แดง
ก็มีทุกวันแหละครับ
ทุกวันก็รวยที่เพราะอย่างน้อยต้นละ 2,000 อย่างนี้วันนึงก็ 2,000 กว่าที่ถ้าต้นหนึ่งอ่ะ
ก็พอได้ค่ากาแฟครับ
นี่นะตามพี่แดงไปดูนะ นี่นะนี่
นี่กำลังออกดอกทุกอนูเลย
เอาต้นนี้ออกดอกอีกแล้วนะนี่นะ ดอกนี่เงินทั้งนั้นนะเนี่ยนี่ออกดอกเข้ามาออกลูกลูกออกมาเพาะ และเพาะต่อไปจะไปปลูกที่ไหนเต็มแบบนี้เนี่ย
มันไม่ทันเต็มคนมาเอาทุกวันนะ
อ๋อ
ตื่นนอนมาเขาก็มาเรียกเอาแล้ว
นึกว่าถ้าเต็มเข้ามาก็ไปฝากปลูกแถวสวนแสวงหาที่อ่างทองก็ได้นะพี่แดง
เนี่ยดูที่ดอกเลย
<laughs> นี่นะ นี่นะครับ ลุยดงคีเปลที่ ท่าอิฐของพี่แดงอภิชาติ ช้างจันทร์นะนี่นะฮะ นี่คือตัวเป็นๆนี่นะปกติก็ บางครั้งนานๆก็พี่แดงก็จะออกงานบ้างนะฮะแต่ส่วนใหญ่จะอยู่กับบ้านเพราะว่าต้องรับสายโทรศัพท์เกือบทั้งวันนะ
ครับผม
วันๆแต่งตัวหล่อทุกวันเนี่ยนะนี่ขณะมาโดยบังเอิญไม่ได้บอกล่วงหน้านะขณะมาโดยบังเอิญแต่งตัวหล่อได้ใช่ไหมนี่ อย่างนี้ก็เลี้ยงเด็กได้หลายคนนะเนี่ย
ได้อยู่ครับ
<laughs> ครับก็ขอบคุณพี่แดงที่ได้มีโอกาสพาชมสวนคีเปลนับว่าเยอะที่สุดในประเทศไทยในสวนนี้ก็จะว่าได้นะ
ไม่รู้เลยอธิบายยากครับเพราะเราสวนเล็กเราไม่สามารถไปตีของใครได้ว่ามากหรือน้อย
ส่วนเล็กแต่เยอะนี่นะฮะ
ใช่